คุณจิตดีประกาศข่าวดีนั่งอ่านข่าวคู่พุทธอภิวรรณอีกครั้งในรอบ 2 ปี ก็เป็นที่ทราบกันดีนะคะว่าตอนนี้พุทธอภิวรรณได้มาดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการใหญ่ฝ่ายข่าวและผู้ประกาศข่าวกุมบังเหียนข่าวของสถานีโทรทัศน์ช่อง 8 ทั้งหมดค่ะ ซึ่งกระแสรายการลุยชนข่าวตอนนี้ก็ถือว่าดีมากๆเลยทีเดียว ซึ่งเมื่อไม่นานมานี้จิตดี ศรีดีผู้ประกาศคู่หูพุทธอภิวรรณก็ได้ย้ายตามพุทธอภิวรรณไปช่อง 8 อีกคนนะคะ โดยจะพบกับจิตดี ศรีดีได้ในรายการข่าวใหญ่ วันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 11 นาฬิกาถึง 13 นาฬิกาและวันเสาร์อาทิตย์เวลา 10 นาฬิกา 30 นาทีค่ะ ล่าสุดจิตดี ศรีดีได้ประกาศข่าวดีกลับมานั่งอ่านข่าวคู่กับพุทธอภิวรรณแล้วค่ะ หลังจากไม่ได้นั่งคู่กันมานานกว่า 2 ปี โดยจิตดีได้ออกมาโพสต์ข้อความเอาไว้ว่า มองตากันก็เข้าใจไม่ได้นั่งคู่กันมานาน 2 ปี วันนี้ 22 มิถุนายนฤกษ์ดีกลับมานั่งคู่กันในลุยชนข่าวบ้านหลังใหม่ที่ช่อง 8 ฝากติดตามค่ะ ข่าวใหญ่ 11 นาฬิกาลุยชนข่าว 19 นาฬิกาทางช่อง 8 กฎหมายเลข 27 ค่ะ